หลับฝันดีนะแม่จ๋าของซอมีแอ แปลโดยวิทยาจันทร์พันธ์ จากสำนักพิมพ์แพรวสำนักพิมพ์ค่ะ ความทรงจำแรกสุดของคุณคืออะไร นี่คือคำถามที่เราได้รับก่อนจะอ่านหนังสือเล่มนี้ ตัวละครหลักของเรื่องนี้มีสามคน คือยูนฮายอง เด็กหญิงวัยสิบสองขวบที่พ่อแม่หย่าร้าง แม่เพิ่งตายลงไปได้ไม่นาน และบ้านที่อยู่กับตายายไฟไหม้ ซอนกยอง เจ้าหน้าที่สาวที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาชญาวิทยา และเจซอง คุณหมอพ่อม่ายที่เพิ่งแต่งงานใหม่ อันที่จริงยังมีฆาตกรต่อเนื่องอีกหนึ่งคน ชื่อว่าอีบยองโด เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญของเรื่อง เมื่อแรกอ่าน ผู้เขียนใช้วิธีเล่าสลับไปสลับมา เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนผู้เล่า ทำให้เราไม่สามารถจับทางได้ว่า ตัวละครที่มีปมวัยเด็ก ที่โผล่ออกมาบ่อยๆ คือใครกันแน่ แต่ก็เริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงทีละน้อย เมื่ออ่านผ่านไปในแต่ละบท เรื่องนี้เล่นกับอารมณ์คนอ่านโดยตลอด มีช่วงที่ทำให้ลุ้นได้เรื่อยๆ อ่านไปก็ได้แต่ลุ้นว่านางเอกของเรื่องจะถูกใครสักคนฆ่าในสักฉากของเรื่อง ตัดสลับไปมาพร้อมกับการคืบคลานเข้าใกล้ไคลแม็กซ์ของเรื่อง สร้างความระทึกชวนติดตาม ความตื่นเต้นค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละน้อย ต้องคอยเตือนใจไม่ให้สปอยตัวเองด้วยการแอบพลิกไปอ่านช่วงหลังๆก่อน ซอนกยองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยา เธอได้รับการติดต่อจากนักโทษประหาร ผู้เป็นฆาตกรต่อเนื่องนามอีบยองโด เขาต้องการพบเธอ คำขอของนักโทษที่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว ปลุกความอยากรู้อยากเห็น ความต้องการเรียนรู้ และความต้องการข้อมูลที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน แล้วเธอก็ตัดสินใจลงเล่นเกมของเขา ในวันแรกที่เธอได้พบกับอีบยองโด เย็นวันเดียวกันนั้น เธอได้พบกับลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบของสามี ฮายองเป็นลูกติดของสามีกับภรรยาเก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว และเช้าวันนี้เอง ตาและยายของเด็กหญิงก็เพิ่งเสียชีวิตในกองเพลิง เด็กหญิงจะได้มาอยู่ร่วมบ้านกับเธอนับจากวันนี้ ระหว่างการเข้าไปสัมภาษณ์นักโทษประหารในเรือนจำ กับชีวิตครอบครัวที่อยู่ๆก็มีเด็กที่มีปัญหาอันมืดดำเข้ามาอยู่ร่วมบ้าน ซอนกยองจะต้องรักษาสมดุลนี้เพื่อให้ชีวิตดำเนินไป แม้ว่าหนังสือจะน่ากลัวและชวนระทึก แต่ก็มีแง่มุมที่อ่อนโยน ความรู้สึกของฆาตกรที่ค่อยๆถูกเปิดเผยออกมาทีละน้อย ทำให้เราเข้าใจได้ว่า ภายในตัวตนของฆาตกร มีคนธรรมดาสามัญซ่อนอยู่ และบางทีภายในคนธรรมดาที่เราพบปะอยู่ทุกวัน ก็อาจมีเศษเสี้ยวของฆาตกรซ่อนอยู่เช่นกัน มีเพียงบางอย่างที่เสริมเติมองค์ประกอบในตัวเรา เปลี่ยนคนหนึ่งให้กลายเป็นอีกคน ยุนฮายองทำให้เรานึกถึงยูกิโฮะจากพระอาทิตย์เที่ยงคืน เธอทั้งสองคนมีแผลทางใจเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เกิดจากบุคคลประเภทเดียวกัน และทำให้พวกเธอเติบโตขึ้นมาคล้ายกัน มันรู้สึกเย็นยะเยือกในอก ไม่รู้ว่าในโลกแห่งความจริง มีเด็กแบบนี้อีกจำนวนเท่าไหร่ และพวกเขาจะวิวัฒนาการกลายเป็นปีศาจจำนวนเท่าไหร่ มนุษย์เราพบเจอกัน รักกัน เกลียดกัน สร้างบาดแผลให้แก่กันและกัน เยียวยากัน ฆ่ากัน และตายจากกัน เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ โลกใบนี้มีคนปกติอยู่เท่าไหร่ และมีคนไม่ปกติอยู่เท่าไหร่ เราแค่อยู่ปะปนกัน ท่ามกลางกันและกัน